โอ้โห น้ำกำลังท่วมแล้วเราหนีขึ้นรถแมคโครกันเถอะรถแมคโครมันสูง โอ้โหน้ำเต็มเลยเอ้ย มีปลาฉลามด้วยเนี่ย ไปดูรถไถไปน้องภพไปดูรถไถ นี่รถไถรถไถ คันนี้แหละน้องภพก็เคยขึ้นตอนนู้นน่ะ ไถ นี่เราโอ้โหโอ้โหโอ้โหไงเจ็บ เฮ้ยนี่ข้างๆรถแมคโครนี่เป็นรถน้ำแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวแม่เห็นน้ำไหลอะป๊าป๊า นั่นน่ะนั่นน่ะเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆหน่อยสิ โอ้นี่ไงน้ำกำลังไหลเลย เอ๊ะ แต่เหมือนน้ำมันแรงขึ้นนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มันไหลมากขึ้นเหมือนมันจะท่วมเดี๋ยวขอหลบมาดูฝั่งนี้ก่อน โอ้โห น้ำกำลังท่วมแล้วน้ำกำลังจะท่วมแล้วลูกเราหนีขึ้นรถแมคโครกันเถอะรถแมคโครมันสูงเราหนีขึ้นรถแมคโครกันดีกว่า รถแมคโครมันสูง หนีขึ้นรถแมคโครดีกว่าไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวหนีขึ้นไปก่อนหนีขึ้นไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะแม่ขอขึ้นด้วยนะโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห นี่ดูทุกคนดูข้างล่าง โอ้โหน้ำเต็มเลยเอ้ย มีปลาฉลามด้วยเนี่ย
ได้ยังไงอะ
โอ้โหมีปลาฉลามด้วยโอ้โหน้ำเต็มเลย น้ำท่วม
มีเรือให้เรากลับบ้านไหมเนี่ย
โอ้ทำไงดีอะ เรามีไม้กายสิทธิ์มาไหม เอามาเปล่าเนี่ยมีไหม ไม่มีเลย เอาใช่แล้วเอางี้เดี๋ยวเราเรียกเรือดีกว่า โอ้นู่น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 เรือมาพอดีเลยเรือมาพอดีป๊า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 เรียก มาช่วยเราหน่อยน้ำท่วมน้ำท่วมมาช่วยเราหน่อยโอ้มารับเราหน่อย เฮ้ย มาเร็วแม่ลงมาแล้วป๊าป๊ากับน้องภพลงเรือเร็วเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ย มากระโดดขึ้นเรือเร็วกระโดดขึ้นเรือเร็วเฮ้ยโอ้ย อ้าวขี่ได้แล้ว